ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อันนี้นะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่เล่นงัวใหญ่งัวงามนะครับพี่น้องครับผมกะสิพาพี่พาน้องมาเอาอยู่ในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้อยู่คอกของพ่อหนอมนะครับพี่น้องครับเพิ่นมีงัวมาให้พี่ให้น้องอยู่นี่มื้อนี้มีคมหนึ่งนะครับพี่น้องครับกับแม่สาวตัวนั้นนะครับพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งกันว่าอยู่นี่นี่ ผู้ใด อยากจะได้นะครับพี่น้องครับว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดเนาะพี่น้องครับสำหรับช่องผมก็ที่มีทั้งงัวใหญ่งัวงามงัว ของทุกๆกลุ่มแหละครับพี่น้องครับก็มาฝากพี่ฝั่ง FC นะครับพี่น้องครับ เอานี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันครับว่าของพ่อหนอมมื้อนี้เพิ่นจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับเด้อใครกำลังมองหางัวแม่ลูกอยู่ครับพี่น้องครับเอาพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาพ่อไปพาเบิ่งไอ้ งัวไอ้แม่ลูกคู่นี่ก่อนก็ได้ครับ อันนี้เป็นไอ้แม่ลูกที่ใดครับพ่อนี่
ลูกที่หนึ่งครับ
ลูกแรกนะครับเนาะ
ลูกแรกลูกแรก
ลูกไอ้ของพ่อใดครับนี่
ตองเก้าครับฮุตัน
ฮุสตัน999เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่จักเดือนแล้วครับตัวนี้
เขาสี่เดือนนะครับ
ที่เขา4 เดือนเนาะ
ครับ
อันนี้พ่อมีใบมีหลอดให้น้ำมั้งครับตัวนี้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเนาะ
ครับ
เขา4 เดือนแม่มันล่ะครับผสมไปตัวนี้
แม่ผสมแล้ว
แม่ผสมแล้ว
ลูกเดือนเดี๋ยวเขาผสมไหมถึงเขา3 เดือนแล้วแม่มัน
โอ้เจ้าของเก่าอันนี้ก็มีใบไอ้
ครับมีใบเรียบร้อยครับ
ผสมตัวได้ครับอันนี้แม่มันนะ
31ครับ
KF31 นะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้งัวโครงสร้างใหญ่ๆเด้อครับเด้อเฟรมใหญ่ๆแบบนี้เป็นแม่ลูกอันนี้160ได้เด้อครับเด้อส่วนท้ายพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ใหญ่ ใหญ่สูง
แล้วก็โบดนะครับพี่น้องครับเป็น
ครับ
แม่กระทบนะครับพี่น้องคอขาดำคลิปหูดำนะครับเด้อ นี่ ที่ยางวนเบิ้ง ทางไทยลูกกันครับพี่น้องครับนี่แหละคู่กันกินหญ้าเลี้ยงกันอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ สูงใหญ่ครับพี่น้องครับแม่มันน่ะ
ใหญ่ใหญ่
เอา
บัดนี้ใส่หูตันแดงเจ็ดเลยบัดนี้
ครับ เดี๋ยวสิพาวนเบิ้งลูกครับพี่น้องครับแต่ว่าลูกน้อยอาจจะดื้อจักหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่ เห็นละอยากจะเบิ้งลูกไกลๆครับพี่น้องนี่เด้อครับเด้อลูกเพิ่น นี่ออกแดดลูกไปแล้วนี่แหละครับพี่น้องครับกินหญ้าดีตะไนครับผมผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับนะ งัวคู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับพ่อ
มามีเหรอครับ
ไม่มีนะครับพี่น้องครับ
ครับครับปลอด
นี่นะครับเด้อคู่นี่แหละพ่อว่าไว้เท่าไหร่ครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง
160,000ครับ
160,000ถ้วนๆนะครับพี่น้องครับเอาสำหรับ
ครับ ต่อรองได้เหมือนเดิม
ต่อรองได้เหมือนเดิม
ครับ
อันนี้ส่งฟรีป่ะครับ160,000ครับผม
ส่งฟรีส่งฟรีครับ
ส่งฟรีนะครับพี่น้องครับเอา
ครับ
คลิปเก้ามูใหญ่ๆมูตัวแดงๆนี่หลายคนถามมาหลายที่ครับครูก้อนน่ะคือไปเลยนะครับเด้อไป
ครับ ไปแล้วไปแล้วมันจะอยู่ดอกอยู่ขึ้นเดียวแต่ละ
อยู่คืนเดียวนะพอเนาะ
<laughs>
สำหรับงวดกุ้มที่เพิ่นเล่นเฟรมใหญ่ๆพันธุกรรมเล่น
ต้องการง้อใหญ่ต้องมาหาตาหนอมนี่
เล่นพันธุกรรมดีๆใหญ่ๆแบบนี้ก็คือของพ่อหนอมกลุ่มคนแบบนี้ก็ที่เล่นหลายคือกันครับพี่น้องครับเอา
มาเลยราคาก็บ่แพง
ครับผมสำหรับ
ที่เปิดไป16นี่ ยังบ่หมดยังลดพิเศษอีก
รถพิเศษอีกนะครับเด้อนี่แหละ
ครับครับ
เอาผู้ใดมีงบประมาณ
มันเป็น 3 ตัวแล้วอยู่ในท้องแล้ว
ถึงนะครับพี่น้องครับ อันนี้ใส่ไปโดนไปแล้วก็พอนี่ตัว
3 เดือนนะครับ
3 เดือน
ครับ
นี่นะครับโครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่หนอกตั้ง
ใหญ่
สูงนะครับพี่น้องเด้อ
เขานอกเขาข้อดี
นี่นะครับพี่น้อง หางยาวจิลากพุ่นละลากป้ายหญ้าพุ่นละครับพี่น้องครับนี่เบื้องท้ายยืนนะพี่น้องครับ
โอ้ยืนงาม
ยืนสวยเลยครับยืนเชิดดีตะไนพี่น้องตัวนี้เนาะ160,000นะครับพี่น้องครับ160,000นะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ก็ 064-006-6263 นะครับเบอร์ของพ่อหนอมสำหรับ ผู้ใดที่ หลินเงียบเฟมใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่แหละของพ่อหนอมกับที่มีมาให้พี่ให้น้องแบบนี้แหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องครับแล้วก็ถ้าญาติพอพันธุ์เทียวมานี่มีตัวดีๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับ เอา สำหรับสายพันธุกรรมนะครับพี่น้องครับ อยู่นี่มีมาให้พี่ให้น้องได้รับชมตลอดนะครับเด้อ ของพ่อหนอมครับผม นี่
สิบกว่าว่าเจ้าหนึ่งอยู่อเมริกาเหมาเลย
คลิปก้อนนะ โอ้หมอไปหลายไปในพอจะคู่จักตัว
<laughs> เอาไปสี่ตัว
สี่ตัวก็บ่มันหน่อยเด้อครับพี่น้องครับกันว่าสี่ตัวอยู่นี่
ครับ
นี่นะครับเนาะ
ยัง ที่หายพอดีอยู่
ครับ นี่นะครับเด้อใหญ่ๆแบบนี้ นอกจากคู่นี้เราก็ที่มีตัวสาวอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
สาวส่วนเสื่องขึ้นแล้วเป็นสัตว์แล้วแต่ว่า รอบนี้จะพร้อมสิเสื่องได้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวถ้าเบื้องท้ายตัวนี้นี่พี่น้องเบื้องเงาหางเด้อหางเงาหางใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่
ท้ายงามหางงาม
นี่
ครับ
คุณ จิ๋มดำสนิทแล้วครับเด้อจิ๋มมันหดเด้อครับพี่น้องเด้อ เอา นมซีเต้านะครับ
เข้าใจว่าสิติดอยู่ครั้งนี้หรอกมันไอ้หดเจ้าของมันก็ประกัน 100% ละ
ครับคัน ผู้ใดอยากจะได้คู่นี้ก็ ท้องบ่ท้องก็ตรวจเอาครับพี่น้องครับตรวจท้องก็เอาไปก็ได้ครับพี่น้องครับ
ครับครับ
เอา นี่ แบบนี้มีมาให้
มาเลย มาผู้ใดมาไว้ได้ก้อนละ
ครับตัวนี้ว่าสดๆอยู่นะครับด้วยตัวแม่มันนี่เป็นลูกแรกครับพี่น้อง
แม่สดเลย
อันสองก็อยู่ในท้องนี่แหละครับผมเอา160,000ครับพี่น้องครับบอกไปแล้ว บัดนี้ต่อไปสิพาพี่พ่อน้องไปเบิ้งตัวสาวตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
โอ้หิว
ตัวสาวนี่ต้องบอกว่าไอ้โค้งไอ้หนังมันหนา หนังหนาไส้ใหญ่ครับอีครับพี่น้อง
ต
นี่แหละ
ัวนี้เดี๋ยวเอาใบมา
ส่วนหน้าหัวละโลนอันนี้พี่มีใบด้วยครับพี่น้องครับเอา ตัวนี้จากอาชีพพูดล่ะครับพี่น้องครับแต่ว่ายังอยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ใครอยากจะได้โครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะเพื่อเจ้าของมาเห็นอยู่ในคลิปนี้ครับพี่น้องครับอยากจะได้เนาะนี่แหละส่วนท้าย ส้นสูงนี่ก็น่าจะประมาณ150ได้เลยเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะสูงใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นมบ่มีติงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอแล้วยางเปียวใบอยู่เด้อครับพี่น้องครับเขากับเบิ้งงัวไปนะครับพี่น้องครับนี่แต่ว่ามันอาจจะมีแผลของลวดหนามอยู่นะครับพี่น้อง เอาด้านซ้ายนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะข้อขาจะให้เบิ้งชัดๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ใครอยากจะได้สำหรับ พี่น้องนะครับ FC ของ Boonchoo Channel เด้อคนผู้ใดอยากจะได้งัวราคาพ่อหนาต่อรองเป็นงัวพื้นบ้านนะครับพี่น้องครับกับของเพชรนำหนึ่งผมลงไปก้อนหนานี่แล้วเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เป็นช่วงแรงๆนะครับเด้อที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะพี่น้องครับ นี่แหละ หนาใหญ่กระโหลกใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ นี่เด้อคุณพอเราถือใบไม้อยู่คุณครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องเมืองใบเนาะนี่แหละหน้านี่กระโหลกใหญ่ตัวไหนครับพี่น้องครับใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อนี่ กินหญ้าเก่งๆแบบนี้แหละ เอา สำหรับผู้ใดอยากจะได้ไปจดเอฟได้เด้อครับตัวนี้เด้อ
เบิ่งกันมันได้จักเดือน
อันนี้ใบหลอดของตัวนี้นะครับ กำหนดเดี๋ยวเด้อเบิ่งใบคลอดนะ
ข้างล่างพี่
คลอด4 กันยา62ครับพี่น้องครับก็แสดงว่า63ปีกายเนี่ยกันยานี่ปีหนึ่งกันยาเดือนนี้ก็ ตุลาพฤศจิกาธันวา3ประมาณปี7 ถึง 8 เดือนนี่แหละพ่อ บ่ทันประมาณ7ปี7เอา นี่ใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆยาวๆหนาๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ
17 18 เดือน
นี่นะครับกำหนดคลอดได้นี่นะครับพี่น้องครับ4 กันยา62นี่ครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
ลูกไปมดแดง
ลูก SK5 มด SK520 มดแดงนะครับพี่น้องครับก็ลืมให้เบิ่งตัวเลยพี่น้องนี่นะครับเอาตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
13 5คือเขาว่าครับเปิดไว้
135,000ครับพี่น้องครับต่อรองเอาครับพี่น้อง
ผู้ใด ที่เป็นเจ้าของ คลิปนี่
135,000สำหรับโครงสร้างตัวนี้นะครับพี่น้องครับเนื้อหนังนี่
ขายส่งถึงบ้านเลย
เอาผู้ใดมีงบประมาณถึงนะครับพี่น้องครับก็เอาตัวนี้ไปครับพี่น้องครับอยู่นี่มีให้อยู่นี่รับประกันตำนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับบ่มีดอกครับตามเบิ่งระบบบ่มีหยังหรอก
เพิ่นรับประกันตำนี้ให้นะครับเด้อ นี่ถ่ายบึกๆเลยครับพี่น้องครับ
ถ่ายหนาหนังหนาลูกกระทบ
นี่ไผเหรียญงัวใหญ่กับมาเอายุคของพ่อหนอมนี่แหละครับพี่น้องครับ
พร้อมสิเซิงเลยเนี่ยมันอีกว่าหลายมือก็ขึ้นแล้วนี่
ขึ้นแล้วแม่นบ่พ่อ
ขึ้นแล้วขึ้นทีนึงแล้ว
โอ้ขึ้นแล้วแต่ว่าบ่ทันผสมนะครับ
ครับ
นี่แหละให้มันเล็บหยาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง
รอบนี้ชัดเจนมัน
เอาจะในคลิปนี้ก็มีมาให้พี่ให้น้องบ่หลายครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ยังคงคุณภาพใหญ่ๆใส่แบบเดิมครับพี่น้องครับ
หาไป เรื่อยๆมันก็ได้หลายโตก็ท้ายหลายโต
อันนี้นะครับพี่น้องครับเอาจะในคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่ แม่ลูกคู่นี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับจังในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ